ฮัลโหลแม่
ฮัลโหลทิว เป็นไงบ้างลูก อยู่ได้เปล่า
ก็ดีนะครับ แต่ว่าอาหารไม่ค่อยถูกปากเลยอะแล้วก็แถวนี้อะไม่ค่อยมีร้านอาหารด้วยแม่
น่าไม่เป็นไรหรอก นานๆทีอะเราก็ไปอยู่ต่างจังหวัดบ้าง
เอ้ยแค่นี้นะก่อนนะแม่ ผมไปหาอะไรกินก่อน
เอ้าเพิ่งโทรมา
โหแถวนี้มีร้านอาหารด้วยเหรอวะ
ด่วนประกาศจับนักโทษหลบหนีคดีฆาตกรรมโหดเมื่อสามปีที่แล้ว คาดว่าผู้ต้องหาหลบหนีไปยังบ้านเกิดของเธอ
มีเมนูอะไรบ้างครับป้า
โอ้ร้านป้าขายแค่ข้าวเปียกนะลูก
มันคืออะไรอะป้า อร่อยปะ
อร่อยไหมอร่อย ลองดูเดี๋ยวก็รู้เองอะลูก เอาไหม
ครับ งั้นผมเอาถ้วยหนึ่งครับป้า
รอที่โต๊ะเลยลูกใกล้เสร็จแล้วแหละ เสร็จแล้วพ่อหนม
อ๋อ ครับ อืม อร่อยอะป้า
อ่าอร่อยใช่ไหมล่ะ
อาหารท้องถิ่นที่นี่เหรอ
แต่ว่าใช่ก็ไม่เชิงนะตระกูลป้าอพยพมาจากเวียดนาม ได้นำก๋วยจั๊บญวนหรือข้าวเปียกนี่แหละมาทำขายตั้งตัวไปที่เรื่องลือเลยข้าวเปียกร้านป้าไอ้หนุ่มโชคดีนะที่ได้กินอ่ะ
อ๋อครับ ครับป้า
เออ จะว่าไป ซอยเนี้ยเคยมีเหตุฆาตกรรมด้วยนะ หญิงสาวท้องแก่อะโดนฆาตกรอ่ะฆ่าควักลูกออก ขอบคุณค่ะป้า ชาวบ้านเขาลือกันว่าฆาตกรคนนั้นน่ะนำลูกของเธออะไปทำลูกกอกด้วย
ป้า ผมกินข้าวอยู่ แล้วผมก็ไม่เชื่อเรื่องอะไรแบบนี้ด้วย
เอาป้าก็ไม่ได้ให้หนุ่มอ่ะใส่ใจ ป้าแค่อยากจะเล่าว่าแถวเนี้ยมันอันตรายเขาเขาว่ากันว่านะหญิงสาวท้องคนนั้นน่ะเขายังไม่ไปผุดไปเกิด ยังคงวนเวียนอยู่แถวนี้แหละ
เสียงอะไรอะป้า
เสียงอะไร แถวเนี้ยกบเขียดเยอะอาจจะเป็นเสียงพวกมันก็ได้
กี่บาทครับป้า
มาเก็บแค่ยี่สิบลูก
ขอบคุณครับ พี่ครับพี่ครับ ร้านข้าวเปียกที่อยู่ตรงนี้เขาย้ายไปไหนแล้วครับ
ร้านข้าวเปียกยังครับบ่เห็นเด้อครับ
ไม่มีเลยเหรอครับ
บ่เห็นเด้อครับ แต่ว่าแต่กี้ก็มีอยู่ร้านหนึ่งครับ แต่ว่า คนในครอบครัวเขาฆ่ากันเอง ตอนนี้ก็ตายยกครัวแล้วครับ มีมีหยังอีกบ่ครับ
ไม่มีแล้วครับ ขอบคุณครับผม
มากินอาหารบ้านฉันสิ ฉันจะเสิร์ฟใส่จานเธอ ให้กินแบบลืมไม่ลงเลย